เพราะสินค้าหรือบริการของคุณอาจไม่ได้เหมาะกับลูกค้าทุกกลุ่มเสมอไป การวิเคราะห์หาเป้าหมายที่ใช่ด้วย STP Marketing จะช่วยให้คุณทำการตลาดได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แล้ว STP Marketing คืออะไร ไปดูกันเลย STP Marketing เป็นการรวบรวมข้อมูลของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อหากลุ่มลูกค้าที่ใช่ และสร้างจุดยืนของแบรนด์ให้ชัดเจน โดยจะแบ่งออกเป็น segmentation จัดระเบียบข้อมูลลูกค้าให้เป็นหมวดหมู่เดียวกัน ตามลักษณะทางกายภาพ พฤติกรรมการใช้งาน พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ หรือลักษณะทางจิตวิทยาเป็นต้น พอจัดกลุ่มลูกค้าเสร็จ เราจะมาวาง targeting โดยประเมินจากสถานการณ์ตลาด เช่น ขนาดของกลุ่มลูกค้า โอกาสในการเติบโต ความสามารถในการซื้อและการเข้าถึงเพื่อตัดสินใจว่าควรเลือกกลุ่มไหนเป็นเป้าหมายหลักดี และเมื่อได้กลุ่มเป้าหมายแล้ว เราก็จะทำ positioning เพื่อหาจุดยืนของแบรนด์ที่ต่างจากคู่แข่ง และมีคุณค่าตรงกับที่ลูกค้าต้องการ การทำ STP Marketing จะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพแคมเปญการตลาดให้คุ้มค่า พัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น และอาจเปิดโอกาสให้คุณได้ขยายตลาดใหม่ๆอีกด้วยนะ แต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มวางแผนการตลาดยังไงดี ลองแชร์เป้าหมายธุรกิจของคุณให้เราฟัง แล้วเราจะพาคุณประสบความสำเร็จไปด้วยกัน